สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ของวันที่ 28 มีนาคม 2565 พี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลเกาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเบิ่งอ่ะ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งอันนั้นพี่น้อง ลูกอ๊อด มีฮวกหมู่นั่นเลย ฮวกหมู่มันออกหลายๆ พี่น้อง เสียดาย เขาตายนะพี่น้อง เขาบ่ฟักเป็นโตเท่าที่ควรนะครับ เขาบอกประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์นี่แหละพี่น้อง มึงนะ อันเขียวๆ นั่นคืออาหารนะ เศษไข่เขา เขากินบ่หมดนะครับ เขียวๆ จะมาเขียวๆ นะครับ เศษไข่เขากินบ่หมดนะครับ เขากินมาตลอด 4 มื้อนี่ เบิ่งนี่ ผมเอาอาหารให้กินเขาก็สนใจ มื้อวานก็บ่สนใจ ผมให้กินมื้อวานตั้งแต่ตอนเช้า ตั้งแต่ตอนแลงเนาะครับ ตอนเช้าผมก็บ่ได้ให้กินนะครับ แต่ว่าเขาก็กินหมดอยู่ แม่นเขากินหมด เห็นมันละลายไปในน้ำ มันก็บ่ฮู้จักหรอกว่านะ แต่เบิ่งฮอยมัน แต่ละฮอยมันสิ นี่ฮอยมันพี่น้อง นี่ฮอยมัน ขาวๆ นี่ ฮอยเขากินอยู่ดอก แต่ว่าเขาบ่กิน เขาบ่อยากเลยนะครับ นี่มันฮอย เขามากินทั้งหมดว่านนี่ นี่ คือเขาก็สิสนใจมื้อนี้เลย นี่เขากินตะไคร้เขานะครับ กินตะไคร้เขา จะว่าตัวใหญ่ไหมพี่น้อง เนี่ย ฮวกไอ้แค่ 3 มื้อ 4 มื้อตัวใหญ่เลย ใหญ่กว่าหัวเข็มหมุด สองเท่าของหัวเข็มหมุดพุ้นน่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เขาก็กินอาหารนี่ เขาก็กินอาหารลูกอ๊อดที่ผมให้นี่ครับ อันให้เกียรติเขาก็กินดี เมื่อวานเอาลงไปผมไม่มีตัวสนใจเลยนะครับ เนี่ย ไข่เขาเสียดาย เขากินแต่ไข่เขาอย่างเดียวเลย เสียดายขนาดเลยพี่น้อง บ่ได้ผลนะครับ ไข่หลายก็จริงนะครับ แต่ว่าบ่เป็นฮวกได้หน่อยๆ หนึ่งพี่น้อง เป็นฮวกได้หน่อยๆ บ่สมไข่นะครับ แต่ประมาณ 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ ห่างๆ หนึ่งเลยพี่น้องนี่ อีกบ่อหนึ่งก็บ่ได้ ก็ได้หน่อยๆ หนึ่งคือกันนะครับ แต่ประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์บ่เกินนี้ บ่อพลาสติกยิ่งคักพี่น้อง ได้น้อยๆ หนึ่งบ่อพลาสติกหาตัวลูกอ๊อดแคบที่บ่เห็นเลยนะครับ นี่ ไข่หลาย มันเป็นนำหยังบ่ ผมว่า ผมสันนิษฐานไว้เลย ผมว่าหนึ่ง มื้อนั้นผมไปมาล้างบ่อตอนรอๆ สิเพาะนะพี่น้อง ผมตากบ่อไว้ซื่อๆ บัดผมมาล้าง เอาไอ้นั่นล้างไง เขาเอิ้นเอาหยังก่อน เอาไอ้ ผมเอาไอ้ปูนขาวล้างบ่อ ล้างประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ผมก็เทน้ำไปเลยนะครับ เปิดน้ำไปเลย ผมว่าสงสัยมันเป็นนำปูนขาวฆ่าเขาบ่ ผมว่านะครับ เขาเลยตายนะครับ บ่ฟักเป็นตัว เปื่อยไปเลยไหมพี่น้อง หรือว่ามันแน่นโพดก็บ่ฮู้นะครับ แน่นเลยไหม เขาเปื่อยเป็นวุ้นเลยไหมพี่น้อง หรือว่าแน่นโพดก็บ่แน่ใจนะครับ นี่ เดี๋ยวบ่สมนะครับ ออกแค่ 30 เปอร์เซ็นต์นี่ นี่ ทุกเทื่อมันออก 90 เปอร์เซ็นต์หมดเลย คันออก 90 เปอร์เซ็นต์ บ่มีหม่องไว้เด้พี่น้อง ต้องได้แบ่งเด้นี่ อันนี้บ่ได้แบ่งให้ อยู่เลยนะครับ เขาเริ่มสิสนใจอาหารให้เกล็ด ผมก็เพิ่งสนใจนี่แหละ นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง แต่กี้เขาบ่สนใจเลย เขากินแต่ไอ้ไข่เขาที่เน่านะครับ กินแต่ไข่เขา กินไผกินมัน อยู่ไผอยู่มันเด้นี่ อันนี้เพิ่งมาสนใจนี่แหละพี่น้อง นี่ มื้ออื่นก็สิให้กินอีกอยู่ เริ่มสิกิน มื้อนี้มื้อที่ 4 นะครับ นี่ เสียดายพี่น้อง แต่ว่าบ่อมันผมก็แก้ปัญหาได้แล้วล่ะ ใส่บ่อละ 3 โลนะครับ บ่อบก กระชัง อัน บ่อพลาสติกบกนะครับ แต่ว่ากระชังน้ำบ่อละ 10 โล กำลังขึ้นแพนะพี่น้อง เสียขนมกินได้เลยกระชังน้ำ เซียนแล้วนะครับ กระชังน้ำ แต่ว่าบ่อพลาสติกบ่เซียนนะครับ ตั้งแต่เฮ็ดใหม่ๆก็เฮ็ดได้บ่อพลาสติกเด้ แต่กระชังบกนะพี่น้อง มันก็อันเดียวกันกับบ่อพลาสติกหมดล่ะ แต่ว่าตะกี้ใส่เลี้ยงไหนก็บ่ตายนะครับ เพราะว่าบ่เลี้ยงบ่หลายคือตอนนี้นะ อันนี้เลี้ยงหลายเท่าใดมันยิ่งมีปัญหาหลายเลยพี่น้อง มันต้องบริหารจัดการอย่างดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งมีปัญหาเยอะนะครับ พุ้นน่ะ แตกวุ่นๆอยู่ ขนาดออก 30 เปอร์เซ็นต์ก็บ่น้อยว่า ผมว่าพุ้นน่ะ อีกจัก 3 มื้อ อีก 3 มื้อ 7 มื้อผมลงข้างล่างเลยนะครับ ผมสิลงบ่ใส่บ่อข้างล่างเพิ่มมื้ออื่นนี่ ไม่รู้ เพราะผมอยากเพาะเลยไหม มื้ออื่นบ่ทันดอก มื้ออื่นสิเฮ็ดบ่อซะก่อน มื้ออื่นผมก็สิเฮ็ดบ่อซะก่อน มื้ออื่นผมเฮ็ดบ่ออันใดอยากได้หลายเท่าใดยิ่งดีนะครับ บ่อไว้ใส่หว่านไข่นะครับ มื้อวันที่ พุ้นละ วันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 มันสิเพาะอีกนะครับ เพาะนี่ใหญ่ไวพี่น้อง ชุดช่วงหลังๆนี่ ใหญ่เอา ใหญ่เอา ขนาดหมู่นั่นก็ใหญ่แล้วแหมพี่น้อง หมู่เพาะก่อนนั่น บ่ทันพอ 15 มื้อก็ใหญ่แล้ว ผมจำบ่ได้ว่าจักมื้อ แต่ว่าไวๆพี่น้อง ใหญ่แล้วแหม ค่อยนี่ค่อยเลยแหมพี่น้อง บางตัวบ่แม่นมันออกขาแล้วผมว่านะครับ นั่นเท่านั้นเขากินอยู่ อันนี้เขาถืกแสงไฟเลยผมว่า เขาแล่นมานี่ เห็นแสงไฟแล้วแต่มันวืนๆมาเบิ่งไฟนะครับ นี่ ก็โอเคอยู่ ใหญ่ไวนะครับ กินนี่จัก 2 มื้อก็สิให้อาหารบนแล้วล่ะนะครับ ให้เกียรติจัก 2 มื้อ ให้อาหารบน 6-7 มื้อ 10 มื้อพอดีอะ ผมว่า 10 มื้อจั่งเอาลงไปมันก็แข็งแรงนะครับ แต่ว่าทำนี่ก็แข็งแรงเลยนี่ เอาลงไปได้สบายเลยนี่ แค่ 4 มื้อนี่นะครับ สบายใจเลยพี่น้อง บ่น้ำบ่เน่านะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะพี่น้อง มาเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดที่หมู่หลายๆ นะครับ ผมจะปลูกตะไคร้กันด้วยพี่น้องวันนี้ พี่น้องท่านใดท่านปลูกก็ปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกแล้วมาสับตะไคร้นำกันนะครับ กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ